ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยทางศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขตสิบเจ็ดจันทบุรีนะคะเขาลงมาสนับสนุนเครื่องจักรกลบรรเทาความเดือดร้อนจากอุทกภัยในพื้นที่จันทบุรีค่ะ จากสถานการณ์ฝนตกหนักต่อเนื่องในพื้นที่ปริมาณน้ำสะสมจำนวนมากระบายไม่ทันมีน้ำป่าไหลหลากและน้ำท่วมขังทำให้ทรัพย์สินประชาชนและสิ่งสาธารณประโยชน์เสียหายเกิดความเดือดร้อนหลายพื้นที่ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขตสิบเจ็ดจันทบุรีได้บูรณาการกับจังหวัดจันทบุรีโดยอำเภอมะขามเทศบาลตำบลปัทวีแขวงทางหลวงจันทบุรีหมวดการทางทับไซอาสาสมัครและเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองจัดเครื่องจักรกลสาธารณภัยและเจ้าหน้าที่นะคะไปทำการลอกขุดเปิดทางน้ำกำจัดวัชพืชกีดขวางเพื่อเร่งระบายบรรเทาปัญหาและความเดือดร้อนของประชาชนในพื้นที่รวมทั้งการซ่อมแซมสิ่งสาธารณประโยชน์ให้กลับคืนสู่สภาพเดิมโดยเร็วเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยฝนตกในพื้นที่บนเทือกเขาค่อนข้างที่จะเยอะ
ครับ
น้ำนะคะที่ลงมาเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นลักษณะเหมือนน้ำป่า